สวัสดีครับ ที่นี่สวนอินทผลัมไร่ถ้ำหางหงส์นะครับ วันนี้ก็ พาคนงานมาดายหญ้าครับ แล้วก็ ห่อช่อ แต่งช่อแต่งผลไปแล้วครับ เรียบร้อย แล้วก็วันนี้ห่อ แปลงนี้จะครบ 3 ปีนะครับ ลงปลูกก็เดือน พฤษภาคม ครับ อีกไม่กี่วันก็ครบ 3 ปี ก็ให้ผลผลิต ประมาณนี้ นะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ปีที่ผ่านมาแล้งที่แสนยาวนานเนี่ย ไม่ได้รดน้ำเลยสักครั้ง นะครับ ขาดฝนตั้งแต่ ตุลาคมนะครับ ตุลาคมเป็นฝนสุดท้ายที่ใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็ปุ๋ยยังไม่ละลาย ครับ จนข้ามปีเลย ธันวามีตกมานิดนึงก็ไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ช่วยให้ดินชุ่มด้วย ครับ เหลืออยู่ประมาณนี้ ที่ยังไม่ได้ดายนะครับ แล้วก็ ริมขอบสระ นะครับ อันนี้สระน้ำที่แห้งขอดนะครับ ไม่มีน้ำ นะครับ ปีนี้แล้งมาก เจาะบาดาลไว้ตรงนู้นก็ไม่ได้น้ำที่เพียงพอ ลองสูบแล้วน้ำมันแห้งก็เลย เลิกสูบ นะครับ บนสระขอบสระก็ยังอยู่ได้นะครับ ตรงเนี้ยยังงามด้วย แต่ด้านหลังเนี่ย เสียหายตายไปหลายต้น เพราะว่า อยู่ตรงแนวรั้วเนี่ยเขาปลูกยูคาลิปตัสครับ มันก็เลยดูดความชื้นไป ตรงนี้ก็ทำให้เสียหายเข้ามา2แถวอะครับ หลายสิบต้นเหมือนกัน 1 2 3 4 5 20 30 ต้น 50 60 ต้นรวมๆแล้วนะครับ ที่เสียหายคือมันไม่งาม มันดูดน้ำดูดความชื้นดูดปุ๋ยไปหมดเลย ครับ รอบๆก็เป็นไร่มันสำปะหลังทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็ คงห่อเสร็จ แล้วก็ทีมดายหญ้าก็น่าจะ ไม่เสร็จก็เกือบๆ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่เยอะ ครับ แล้วก็วันหลังก็มาต่อได้ เสร็จแปลงนี้แล้วก็ค่อยไปแปลงหนึ่งที่ท้ายบ้าน ครับ ตอนนี้ ช่วงบ่ายทิศแดดจากทิศตะวันตกครับ ข้างหน้าต้นไม้เยอะๆนั่นคือเขาเรียกถ้ำหางหงส์นะครับ เป็นที่สาธารณประโยชน์ก็คือสงวนไว้นะครับ แล้วก็เป็นป่าแล้วก็ เป็นที่ที่มีตำนานนะครับ เป็นที่เคารพของคนที่นี่ครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าสวนอินทผลัมไร่ถ้ำหางหงส์นะครับ ก็ตรงนี้เรียกว่าไร่ถ้ำหางหงส์จริงๆครับ ไม่ได้ตั้งให้มันเวอร์วังอะไร ครับเดี๋ยว หญ้านะครับ หญ้าอะไรไม่รู้ งามมาก จะทำบ้านพักก็ยังไม่ได้ทำสักที่เลย โควิดก็ติดขัดทุกอย่าง โอเคครับ สวัสดีครับ